สวัสดีครับ หนุ่มเมืองพลครับผมหาหลักสูตรบนมาให้อีกหนึ่งหลักสูตรครับนี่คือสูตรเก่าครับ เข้าแต่หลักร้อยหลักร้อยก็เข้าครับหลัก หลักหน่วยก็เข้าครับ หลักสิบเราไม่เข้าครับเนี่ยสูตรนี้ครับ ผมเลยเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับหลักสิบครับผมเอาหลักร้อย สูตรเก่าครับกับหลักหน่วยสูตรเก่าครับมาดูนะครับ เปลี่ยนหลักสิบนะครับ มาดูกันครับเข้ามากี่งวดครับ งวดที่หนึ่งหลุดครับเข้างวดที่สองงวดที่สามก็เข้าครับ งวดที่สี่หลุดครับงวดที่ห้าก็เข้าครับรอดูงวดที่หกจะเข้าหรือจะหลุดผมก็ไม่รู้นะครับคำเตือนครับให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นนะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดผมทำมาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับในงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับ มาดูงวดที่หนึ่งหาหลักร้อยก่อนคือเอารางวัลที่หนึ่งมาตั้งล่างสองตัวมาตั้ง เอาหลักร้อยบวกเต็งสองครั้งแล้วมาเพิ่มอีกสามบวกกันนั่นแหละมาเป็นตัวเด่นสองตัวแล้วหลักร้อยเพิ่มหกตลอดนะครับ มาดูครับหาหลักสิบก็คือเอาหลักพันบวกเต็งหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งแล้วมาบวกอีกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกกันนั่นแหละมาเพิ่มอีกสี่ตลอดบวกกันนั่นแหละมาเป็นตัวเด่นสองตัวนี่คือหลักสิบหาหลักหน่วยคือหลักหมื่นบวกตัวเองหนึ่งครั้งหลักพัน บวกตัวเองสองครั้งแล้วมาเพิ่มอีกหกตลอดบวกกันได้เท่าไหร่มาเป็นตัวเด่นหนึ่งตัวนี่คือหลัก หลักหน่วยนะครับมาดูครับ งวดที่หนึ่งหาหลักร้อยก่อนก็คือสอง สองเป็นสี่ สี่ไปบวกสามเป็นเจ็ดเอาเกตตั้งครับเกตเพิ่มอีกหกเป็นสิบสามมาสามตั้งครับได้เกตได้สามนี่คือหลักสิบหาหลักหน่วยครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าไปบวกสี่เป็นเก้า เก้าตั้งครับเก้าเพิ่มหนึ่งเป็นสิบเอาศูนย์ตั้งครับได้เก้าได้ศูนย์นี่คือหลักสิบหาหลักหน่วยครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามไปบวกอีกหกเป็นเก้า เก้าตั้งครับนะครับหลักหน่วยคือเก้าจับคู่ส่วนกันได้เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้าและสาม ศูนย์ เก้าและสาม เก้า เก้าครับมาดูครับเลขบนออกเจ็ด เก้า เก้าครับมันไม่เข้าครับเข้าแต่สองตัวคือข้างบนครับมันหลุดนะครับ มาดูงวดที่สองครับหลักร้อยเราทำได้เจ็ดและสามหลักสี่เราทำได้ศูนย์และหนึ่งหลักหน่วยทำได้ศูนย์ครับจับคู่ตัวกันได้เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์และสาม หนึ่ง ศูนย์เลขบนออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์เข้าตรงๆครับงวดที่หนึ่งมาดูงวดที่สอง หลักร้อยจะทำได้เจ็ดและสามหลักสี่เราทำได้เจ็ดและแปดหลักหน่วยเราทำได้เจ็ดจับคู่ตัวกันได้เจ็ด เจ็ด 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 แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดและสาม แปด เจ็ดเลขบนออกไหนเลขบนออกสาม เจ็ด เจ็ดเข้าตรงๆครับงวดที่สาม สาม เจ็ด เจ็ดงวดที่สามมาดูงวดที่สี่ครับหลักร้อยเราทำได้สามไม่ใช่ครับเก้าและห้าหลักสิบเราทำได้สามและสี่หลักหน่วยเราทำได้สี่ครับจับคู่ตัวกันได้ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สี่ สี่ เลขบนออกแปด เก้า สี่ครับไม่เข้าอีกแล้วครับเนี่ย เข้าหลักร้อยอยู่นะครับ มาดูครับงวดที่ ห้าครับ หลักร้อยเราทำได้เก้าและห้าหลักสิบเราทำได้หกและเจ็ดหลักหน่วยเราทำได้สามจับคู่ช่วยกันได้เก้าหกสามเก้าเจ็ดสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามเลขบนออกห้าหกสามเข้าตรงๆครับงวดที่ห้าครับ มาดูงวดที่หกครับ หาหลักร้อยก่อนคือห้า สอง สิบ สิบไปบวกสามเป็นสิบสามเอาสามตั้งครับสามเพิ่มอีกหกเป็นเก้า เก้าตั้งครับได้สามเป็นหกนี่คือหลักร้อย หาหลักสิบก็คือหกบวก เจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกอีกสามเป็น สิบหก สิบหกเพิ่มอีกสี่เป็นยี่สิบเอาศูนย์ตั้งครับเพิ่มหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดเอาหนึ่งตั้งครับได้ศูนย์ได้หนึ่งนี่คือหลักสิบหาหลักหน่วยครับเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ไปบวกอีกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าเพิ่มอีกหกเป็นยี่สิบห้า ห้าตั้งครับได้ครับหลักหน่วยคือห้าจับคู่ช่วยกันได้สามศูนย์ห้า สามหนึ่งห้า เก้าศูนย์ห้าและเก้าหนึ่งห้าครับรอดูผลว่าจะเข้าหรือจะหลุดผมก็ไม่รู้นะครับทำมาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นในงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ